ฮั้วสวทำท่าจะไม่จบ แล้วไม่จบซะแล้วทำแต่ปรากฏว่าอนุกรรมการนะทำท่าจะเป็นอย่างที่เราระวังอยู่แล้วจริงๆอ่ะคุณควรจะส่งไปกกต.ชุดใหญ่เลยไม่ต้องตั้งอนุอีกแล้ว เพราะอนุกรรมการมันมีแล้วมึงจะมีสักกี่ชุดนะชุดแรกนั้นก็ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วคนที่นั่งอยู่ก็เป็นเรียกว่ารองเลขากกต.อยู่ด้วยใช่ไหมแล้วก็ท่านกกต.ชุดใหญ่ก็รับทราบมีการรายงานโดยตลอด ก็ยังจะตั้งอนุกรรมการก็กฎหมายเปิดช่องเขาก็จะเอาครบทุกช่องทีนี้อนุกรรมการที่จะตั้งเนี่ยผมก็ไม่รู้ยังไง ก็เท่ากับไปรื้อดูสำนวนอนุกรรมการชุดที่26อีกทีอะว่างั้นนะฮะ แม่งซ้อนแล้วนี่ผลจากการพิจารณาของอนุกรรมการ ที่ตั้งเนี่ยคราวนี้ภายใต้รัฐบาลนายอนุทินซึ่งเป็นผู้ปรากฏว่าตั้งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อเรื่องนี้ออกมาอย่างไรหรือถ้าไม่ยืดเยื้อ เผลอๆอนุกรรมการชุดนี้ก็บอกหลักฐานอ่อนนู่นนี่นั่นอาจจะมีความเห็นไม่สั่งฟ้องอ่ะ <laughs> คดีก็จะพลิกซะบ้าง นอกจากนั้นเห็นนายแสวงบุญมีบอกว่ากำลังจะตั้งอนุกรรมการชุดที่27 <laughs> อันนี้เพื่อพิจารณาคดีที่มันเรียกว่าถ้ามีผู้ต้องหาคนไหนเนี่ยมีข้อหาอื่นนอกจากนี้ นะก็จะดึงมาอยู่ในชุดที่27ทีนี้ผมก็ไม่รู้ไอ้27เนี่ยมันจะไปมีปัญหาพัวพันกับไอ้ชุดที่26หรือสำนวนของชุดที่6อย่างไรเพราะแน่นอนผู้ต้องหาเนี่ยเท่าที่พูดเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะ ทีนี้ก็บอกว่าถ้ามีคดีอื่นนะก็จะตั้งชุดที่27ทำท่าว่าจะมี นะว่าจะมีคดีอื่นนะครับดูเหมือนแข็งขันทำงานเคร่งเครียดนะท่านครับแต่มันมีอย่างนี้หลายที ในกระบวนการกฎหมาย นะอย่างเช่นนะคดี ฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาเจ้าหน้าที่ก็จะมาตั้งฮึกคือนะฮะโมโหโอ้โหจะเอาให้ตายนะโดยการตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาทั้งที่เขาไม่เจตนาอย่างเงี้ย นึกออกไหม จะเอาให้ตายฆ่าคนตายเอาโทษสูงๆใส่เข้าไปในสำนวนนะกลายเป็นสั่งฟ้องข้อหาเจตนาฆ่าคนตายปรากฏว่าตามสำนวนส่งฟ้องไปแบบนี้หลักฐานแบบนั้นศาลก็บอกเขาไม่ถึงขนาดเจตนาไงโอกาสยกฟ้องมันก็สูงแล้วมั้งนี่ลักษณะเนี่ยคล้ายๆกันเลยฮะกระเคียนกระหือรืออยากเอาให้ตายนะอยากเอาให้ละเอียดมีคดีอื่นไหมก็ตั้งคณะกรรมการชุดที่27เพิ่มเข้าไปอ้าวหนึ่งแล้วครับเสียเวลาเข้าไปใหญ่ สองฮะเผลอๆตั้งไปแล้วนะกลายเป็นคดี ปะเทิงโปกคาเข้าไปกลายเป็นทำให้สำนวนอ่อนเข้าไปอีกนะสุดท้ายก็อาจจะไม่สั่งฟ้องอันนี้ก็ไม่รู้ ว่าไปนี่คือสัญญาณของการฮั้วสวซึ่งหลังจากนายอนุทินขึ้นมาเป็นนายกเลยเนี่ยยังเคลื่อนหน้าได้เร็วขนาดนี้นะมานะเรื่องราวในประเทศไทยมันก็ตาลปัตรไปหมดอย่างที่บอกให้ฟังอ่ะ นะเรื่องหนึ่งเรื่องฮั้วสวจบ นะครับไม่สั่งฟ้อง เรื่องเขากระโดงนี่ล่าสุดเห็นบอกว่าจะทบทวนใช่ไหมครับท่านอธิบดีใหม่ <laughs> ตั้งที่เก่าแหละนะฮะกรมที่ดินเก่าที่นายภูมิธรรมตั้งอะไรครับ สงสัยนะจะทบทวนเรื่องคำสั่งจะอุทธรณ์คำสั่งเดิมหรือไม่ถ้าไม่คำสั่งเดิมไม่อุทธรณ์ก็เหมือนเดิมอ่ะท่านฟัง ก็ยืดเยื้อคดีเขากระโดงออกไปก็ต้องเล่นแร่ไปฟ้องศาลปกครองเอาเองแล้วบังเอิญกระทรวง รถไฟอยู่ในกระทรวงคมนาคมตอนนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการก็นั่งคุมอยู่ด้วย <laughs> เห็นบอกจะทบทวนใหม่หมดนะสองเรื่องนี้เคยพูดไว้แล้วว่ารับรองอะเหลวเป๋วเหลวเป๋วทั้งคู่โดยเฉพาะขณะนี้มันอยู่ในช่วงกำลังพีคอะ กำลังจะถึงลูกถึงคนปรากฏพอเปลี่ยนแบบนี้รู้นะฮะมันหลุดก็หลุดเลยทั้งคู่ นะครับอ่ะก็เขาใช้เวลาไม่เกิน4 เดือนเขาว่างี้นะ <laughs> เรียบร้อยตามนั้นแหละไทม์ไลน์นะว่าขึ้นมาเพื่อทำการนี้โดยหลักนี่คือประเด็นหลัก อ่ะ